สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีภารกิจเยี่ยมบ้านน้องทหารใหม่ มีผู้พิการอยู่ที่บ้านน้องด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ครับผมพลทหารนภกรวงจำปาครับบ้านอยู่คลองวานครับ
ผู้พิการอะไรกับเราครับ
เป็นพ่อครับ
คุณพ่อพิการทางด้านไหนครับผม
พิการขาครับขาเป็นโรคครับ
พิการขาผิดรูปโอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมบ้านน้องกันนะคะ
อย่าไปกลัว เป็นพลทหารรับใช้ชาติ2 ปีขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไร ที่เราทำไม่ได้เพราะเราคือชายชาติทหาร
ก็เลย งดเยี่ยมไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากผมไปเยี่ยมที่ไหนลูกเป็นน้องก่อนกลับบ้านอีกทีนึง
สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนนายสิบทหารบกของเรานะคะค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎนะคะ ได้มีการบันทึกข้อมูลน้องๆทุกคนนะคะ ก็เลยทำให้ ทราบว่าน้องเนี่ยมีผู้ที่มีบัตรพิการอยู่ที่บ้าน นั่นก็คือเป็นคุณพ่อของน้องนี่เองตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วคะ
49ครับ
49 คุณแม่
55ค่ะ
คุณแม่ทำงานอะไรคะ
รับจ้างทั่วไป
รับจ้างทั่วไป แล้วก็คุณพ่อทำงานอะไรนะคะ
ประมง
ประมงน่าจะที่พูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้คือเป็นสิทธิ์ของคนพิการนะคะ มาตรา 33 จ้างเป็นรายเดือนนะคะ ก็คือด้านการประมงยังทำได้อยู่นะมือเป็นภารกิจเยี่ยมบ้านน้องทหารใหม่นะคะ
ครับผม
ผู้บังคับบัญชาใหญ่จัดคณะมีหัวหน้ามาเยี่ยมเยียนในวันนี้จบวุฒิการศึกษาอะไรครับ
ม.3ครับ
ม.3 ดีเลยเพราะว่าน้องจะได้วุฒิการศึกษาเพิ่มอีกหนึ่งระดับ ก็คือจะได้วุฒิม.6 ด้วย น้องก็สามารถที่จะได้โควต้าถึง 80% เลย ถ้าน้องอยากจะเรียนต่อนักเรียนในสิบฐานบก ซึ่งก็เรียนที่โรงเรียนในสิบของเราเลย วันนี้เรามาพาน้องมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจที่ว่าพาลูกมา
เป็นภารกิจหนึ่งของกองทัพบกเราเนาะแล้วเป็นยังไงคะเขามาอยู่ที่เราร่วมเดือน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ดีค่ะ
เป็นยังไงคะ
เขาก็ เป็นเด็กดีขึ้นนะ
เป็นเด็กดีขึ้นนอกเหนือจากที่เขาจะได้วุฒิม.6 แล้วนะคะ มีวิชาชีพด้วยนะคะเลือกวิชาอะไรไว้อะ
ช่างเชื่อมครับ
ช่างเชื่อม โอเคเลย เดี๋ยวเขาจะมีวิชาติดตัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใส่ชุดลายพรางฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย